ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมสุรกันแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เหมือนเดิมนะผม ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับผมก็มาแคสเนื่องจากไม่มีใครอยู่บ้าน ที่หายไปนานนี่ มีแต่คนอยู่บ้านนะผม ชวนไปเที่ยวชวนอะไรนะครับ ผมเดี๋ยวนี้ก็พอเล่นหลังไมค์ก็ ทำอะไรอัตโนมัตินะครับผม พอขี้เกียจ ใช้ตัวเองนะผม จริงๆฟาร์มอัตโนมัติ เหมือนของดักกี้พี่ดักกี้พี่บอสนั่นเอง แล้วก็ถังขยะอัตโนมัติ นะครับผม นะตอนนี้ฝนตกมากนะครับผมและต่อไปที่ผมจะทำนะผมก็คือ แล้วผมวันนี้ผมขอจะปิดมอนนะครับเอ้ยปิดมอนนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะอันนี้มันอาจจะเสี่ยงผมตายได้นะผมเพราะว่า ผมจะทำฟาร์ม อัตโนมัติ แล้วมันต้องใช้สัตว์ไง แล้วมันเสี่ยงกับการที่ผมตายได้นะผมเพราะว่า ถ้าเปิดมอนเนี่ย ผมอาจจะตายได้ นะครับ ถ้าผมเล่นวิว7เนี่ยมันจะมีบั๊กอย่างนึงนะครับผม ก็คือบั๊กอะไรวะบั๊ก ลงไปแกะลงไปมานี่ ขึ้นมาไม่ใช่กูลงไป เอามึงไม่กินแล้วอ่ะกูเผลอไปกดมึงอ่ะ มานี่มานี่มานี่ มานี่มา มานี่มา เยี่ยมเอ้าไก่เกิดที่นั่นเฉยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จะได้ไม่ต้องทำฟาร์มไก่จะได้ไม่ต้องล่อไก่เข้าไป ก็รอมันฟักไข่ ลงไป <laughs> เดี๋ยวขอไปล่อ หมูเดี๋ยวขอไปล่อวัวก่อน มานี่มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วลูกเร็วเร็ว มา เยี่ยมลูก เดี๋ยวพ่อของเจ้าก็น่าจะเข้ามาแล้วนะ มาเร็วเร็วเร็ว เร็วมามาเร็ว วัวมันก็น่ารักอยู่นะผม นี่ตัวเล็กน่ารักนะครับ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะทำอัตโนมัติทุกอย่างได้แล้วนะครับ ต้องใช้ในฝีมือตัวเองนะผม เดี๋ยวไปเอาหมูก่อน ไก่ก็ไม่ต้องเนาะ เฮ้ยกูไม่ได้จะกินเอง มานี่มานี่ ไก่มันเป็นเหี้ยวะนะ ไม่ต้องไปสนใจนะลูกนะ เร็ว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  เดี๋ยวไปล่อหมู นะลูกเข้าใจปะ เข้าใจ นะครับผม แบตจะหมดแบต โอเค มันเนี่ย มา เอ้ยขอโทษกูขอโทษ เราขอโทษกันเราขอโทษเราขอโทษนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่อะไร เห็นไหมนี่คืออะไร ตามมา แม่งหงตะกินสดนะ ยังแต่แม่งโคตรเทพ แม่งตะกินไอ้สัส อย่า ลงไป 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 เยี่ยม ได้ยินไหมครับเสียงฟ้าคำราม อุ้ยฟ้าร้อง แล้วก็ไม่ต้องเอาแกะตัวนั้นเนาะไม่สำคัญละ ฆ่ามันทิ้งก็ได้ ผมต้องการขนแกะมากนะผม ต่อไปหมู เจ้าหมู มาเลย มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆไม่ใช่ไม่ใช่ มาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าซะดีๆ หาหมาไม่เจอเลยวะ นะครับสำหรับ วันนี้จะรอดหรือไม่นะ part 1ของพี่กบเนี่ย ก็พี่เขาก็ลบเกมทิ้งไปแล้วไม่รู้มันเกิด bug ที่อะไรครับผม มันเกิด bug อะไรไม่รู้นะครับ เกิด bug ว่าพี่กบเนี่ย เขาสร้างโลกไม่ได้นะครับ สร้างโลกไม่ได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้เขายังไง นะครับเพราะผมไม่เคยเจอแบบนี้ไง ลงไปลงไป ก็ผมก็ขอโทษเรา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 ขอโทษ อีกทีฮ่า นะครับก็ถ้าเป็นฟาร์มเนื้อนะครับผมก็จะเป็นแบบ ให้เนี่ยให้มัน แล้วผมก็จะเปิดเอาไว้แล้วมันก็จะดันกันเองนะครับผมแล้วก็ลงไปนะครับผม ลงไปยกเว้นไก่ ไก่นี่จะทำ ฟาร์มธรรมดา นะครับผม ไม่ไก่ อย่าลูกอย่า เดี๋ยวขอตัดขนแกะก่อน คือสิ่งที่ทำยากที่สุดก็คือ ถังขยะนะครับผมถังขยะรูปหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แบบมันต้องคุมน้ำยากมากอ่ะมันคุมน้ำยากมากอ่ะ นะครับมันคุมน้ำแบบ กว่าจะควบคุมน้ำได้นะครับ เอาแหลก จับ ไปแล้วนะ ท่านผู้ชมตอนนี้ใครฝนตกบ้างนะครับ ไม่น่าจะมีเนาะ ไม่น่ามี นะครับผม ถังขยะเป็นยังไงตรงนี้ นี่นะครับผม ตรงนี้ ถ้าก็ให้เราโยนขยะลงไป นะครับแล้วมันก็จะไหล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  มาตรงนี้มาตรงท่อตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลย นะครับ นะฮะ โอเค ข้าเอ้ยวัวนี่หว่า ท่านผู้ชมคงคิดแบบผมใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่แล้วชมคงคิดแบบผม เจ้าวัวเจ้าต้องมานี่ซะ ใช่แล้วครับตามหลัก Minecraft เนี่ยวัวนะครับพอออกได้ลูกแล้วเราก็ฆ่าตัวเมียแล้วเราก็ฆ่าตัว เมียนะครับตัวพ่อตัวแม่ก็ได้เราฆ่าไปปุ๊บลูกโตมา ผสมพันธุ์กับพ่อโอ้ my god โคตรเจ๋ง ตามหลักของ Minecraft เลย นะครับ สำหรับบิว8ก็ออกมาแล้วเพิ่งบอกไอ้สัสเพิ่งบอก นะครับ บิว8ถ้าโฆษณาหน่อยก็จะมีอะไรวะ น่าจะมี ไอตัวนั้นที่มันตุบตับตุบตับในนรกใน VC อ่ะ เขาเรียกว่าสลามในนรกอ่ะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าตัวอะไรนะ ไม่รู้ใครบอกใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับผม ไหนไม่ใช่ไปทางนั้นอันนี้ ลื่นขึ้นปะ มานี่ มึงไอสัตว์ วัวบอกกูก็เป็นสัตว์อยู่แล้วไอ้ควาย อันนี้เร็ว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 ออกกำลังกายเร็ววัวเจ้าอ้วนไปแล้วเจ้าอ้วนขึ้นไปแล้ว เธอจะพาข้าไปไหนจะพาเจ้าไปที่ดีๆของข้าไงล่ะ ข้าจะพาเจ้าไปฟาร์ม ฟาร์มที่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้เจ้าจะสุขสบายที่สุดแล้ว เจ้าจะโคตรสุขสบายตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจ้าจงลงไปซะ ลงไป เยี่ยมมาก แล้วแต่เจ้านะ เยี่ยมเจ้าวัวออกไปซะ ต่อไปนะครับภารกิจของเรานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรดี ก็ฝากบอกกันด้วย ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ ฝากบอกกันนะครับ ที่จริงตรงนี้มัน กูทำคนเดียวไม่มีใครมาช่วยกูเลยนะครับผม เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ค้าง ค่ะ เจอกันคลิปหน้า นะ ครับ